ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงการปฏิบัติใช้ชีวิตอย่างธรรมดาธรรมดาในแต่ละวัน การปฏิบัติ ถ้าเราเป็นคนมักน้อย สันโดษอยู่ง่ายกินง่าย แล้วไม่ได้เป็นคนที่ดื้อจนเกินไป มีความศรัทธาใน ครูบาอาจารย์ มีความศรัทธาใน สถานที่ มีความศรัทธาในพระธรรมวินัยระเบียบวัดอะไรอย่างนี้ เรา ปฏิบัติ ง่ายๆ ซื่อๆ ตรงไปตรงมา ก็คือ ทำระเบียบวัด ทำระเบียบตามพระธรรมวินัยอยู่ในแต่ละวันอย่างเงี้ย ให้มันไม่ขาด แล้วเราทำอยู่ทุกวัน แล้วก็เฝ้าสำรวมดูจิตใจของเราอยู่ทุกๆวัน ทุกๆขณะ ได้เวลาที่เรามานั่งกรรมฐาน เราก็มานั่ง ได้เวลาที่ ไปออกบิณฑบาต เราก็ไปออกบิณฑบาต ได้เวลาฉัน เราก็มาฉัน เราทำอยู่ทุกอย่างหมุนเวียนกันเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่าในทุกอย่างเนี่ย เราจะมีความรู้สึกตัว รู้เนื้อรู้ตัวเจริญสติไปอยู่ในระหว่างวันทุกวันทุกวัน เฝ้าสำรวมดูอาการของมันในแต่ละวันในแต่ละวัน จากที่เราดูจิตดูใจไม่เป็นที่มันถูกห่อหุ้มด้วยกิเลสตัณหามันยาวนานอย่างเงี้ย เราจะเห็นอารมณ์ใจเราผุดมากขึ้น เพราะว่าจิตเรามันถูกอบรมมาอยู่ทุกๆวันทุกๆวัน เราจะเห็นหน้าตากิเลสด้วยใจอย่างเงี้ย ที่ว่าเราเฝ้าสำรวมดูด้วยที่เรา ทำตามระเบียบไม่ให้มันขาดอย่างเงี้ย ด้วยกำลังศีล กำลังสติ กำลังสมาธิ กำลังปัญญาอย่างเงี้ย มันจะเห็นอาการเกิดขึ้นในใจของเรา มันจะมีความเร่าร้อน มีความแสวงหา มีความอยากนั่นอยากนี่อยู่ตลอดเวลา นี่คือใจเรามันเริ่ม เขาเรียกว่ามันเริ่มเห็นดูจิตดูใจเป็นแล้ว ด้วยที่เรามีระเบียบ อย่างถ้าปุถุชนที่มาใหม่ๆ ที่ปฏิบัติใหม่ๆอย่างเงี้ย เขาจะถูกห่อหุ้มไว้ เขาจะไม่รู้สิ่งเหล่านี้ เขาก็คือมันจะไม่เห็น มันจะไม่เห็น มันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันเป็นอันเดียวกัน มันเป็นของที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่อะไรอย่างนี้ ถ้าเราได้มาทำอยู่ในข้อวัดปฏิบัติทำเหตุให้มันถูกอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆเห็นค่อยๆเห็น มันจะเห็นความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ความฟุ้งซ่านมันก็อาศัยเหตุปัจจัยนั้นเกิดขึ้นทางตาก็ดีทางหูก็ดี ทางจมูกก็ดีทางลิ้นก็ดีทางกายก็ดีทางใจก็ดี มันล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นมันดีใจก็ดีมันก็อาศัยอายตนะทั้งหกนี่แหละเกิดขึ้น แล้วมันไม่ดีใจมันไม่เสียใจมันเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็อาศัยอายตนะนี่แหละทั้งหกเกิดขึ้น เราเฝ้าสำรวมดูอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้เวลาทำกิจวัตรเราก็มาทำได้เวลาที่แบบว่าเสร็จจากกิจวัตรส่วนรวมอย่างเงี้ยเราไปเดินจงกรมบ้างนั่งบ้างยืนบ้างนอนบ้าง ทุกๆอิริยาบถอย่างเงี้ยเราเฝ้าสำรวมดูจิตดูใจอยู่ในทุกๆวันอย่างเงี้ย ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง เราไม่ออกนอกกรอบอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในขอบเขตอยู่ในขอบเขตของเราในระเบียบวัดในข้อวัดแล้วก็แบ่งเวลาศึกษาพระธรรมวินัยควบคู่กันไป ศึกษาพระไตรปิฎกควบคู่กันไป เราจะเห็นอาการเกิดเราจะเห็นอาการดับแล้วเราศึกษาพระไตรปิฎกควบคู่กันไปเราจะเข้าใจว่าศีลแบบนี้มันควรเว้นศีลแบบนี้มันทำไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็จะสำรวมระวังทุกๆอิริยาบถที่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแล้วก็การไปสนทนาอะไรก็ดี หากเราไปสนทนากันเรื่องมันไม่เกิดประโยชน์เรื่องโลกอย่างเงี้ยเรื่องโลกมันก็จะตามมา มันจะตามเข้ามาในจิตใจมันจะมาเขาเรียกว่ามันไปรับข้าศึกเข้ามามันไม่เกิดประโยชน์เราก็ไม่คุยไม่อะไร เราก็จะศึกษาพระวินัยควบคู่กันไปแล้วเราก็เฝ้าดูสำรวมดูจิตดูใจของเราอย่างนี้ อยู่ทุกๆวันทุกๆวันอย่างเงี้ย มันจะเห็นความละเอียดเกิดขึ้นมันจะพัฒนาจิตไปได้มากขึ้นมากขึ้น เราทำเหตุถูกอย่างเงี้ยอินทรีย์มันก็จะค่อยๆแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเราได้ทำเราอยู่ในระเบียบวินัยแล้วเราได้ศึกษาพระธรรมวินัยเราเคารพพระธรรมวินัยอย่างเงี้ยธรรมะมันก็จะค่อยๆไหลลงเข้าสู่ในใจได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ใจมันไม่หยาบกระด้างมันค่อยๆถูกปรับลงมาอะไรลงมาธรรมะมันก็จะเข้ามา มันก็จะไหลลึกลงไปตามอันดับเปรียบดังเหมือนมหาสมุทร มันจะค่อยๆดิ่งลึกชันลงไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย มันจะค่อยๆเย็นแล้วมันก็จะค่อยๆเคลียร์มันจะค่อยๆเคลียร์เรื่องราวต่างๆออก ให้เรามาทำเหตุแต่ว่าที่มันยากตรงที่ว่าเราเนี่ยไปบงการมันแต่ว่าทุกอย่างเราก็เรียนรู้กับมันทั้งหมดนี่แหละเราก็เรียนรู้ทั้งผิดทั้งถูกแต่ว่าทั้งผิดทั้งถูกนี้เราจะไม่ออกจากนอกระเบียบพระธรรมวินัย มันจะเห็นอาการทั้งผิดทั้งถูกเนี่ยมันก็ล้วนแต่อาศัยที่ว่าวิญญาณมันไม่รู้แล้วมันไปยึดดีแล้วมันก็ไปยึดไม่ดี มันก็จะไปหลงสังขาร ถ้าเราถูกอบรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราจะไม่ยึดติดทั้งดีทั้งไม่ดีแต่ว่าเราก็ทำเหมือนเดิมอยู่ในขอบในพระธรรมวินัย ความละเอียดของจิตมันก็จะดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงมันก็จะค่อยๆเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างเงี้ยเรื่องราวทุกอย่างที่มันมาอย่างเงี้ยมันล้วนแต่อาศัยเหตุปัจจัยนั้นทั้งหมดเกิดขึ้น เราก็จะค่อยๆถูกถอดถอนด้วยวิชาอย่างเงี้ยถูกถอดถอนด้วยความรู้ด้วยความเป็นกลางด้วยความที่ไม่ไปหลงทั้งดีหลงทั้งไม่ดีอย่างเงี้ย มันจะเห็นว่าดีมันก็อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นไม่นานมันก็ดับไป สิ่งที่ไม่ดีมันก็อาศัยเหตุปัจจัยขึ้นไม่นานมันก็ดับไปเราไม่ไปข้องเกี่ยวกับมันแต่ว่าเราเป็นคนเพียงแต่เฝ้าดูเฝ้าสำรวมไม่ไปยินดีแล้วก็ไม่ไปยินร้ายอย่างเงี้ย ใหม่ๆเดี๋ยวมันก็ไปยินดีใหม่ๆเดี๋ยวมันก็ไปยินร้ายแต่มันเฝ้าสำรวมดูไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างเงี้ยเราจะเห็นความจริงไปเรื่อยความเป็นกลางมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อย ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ก็ให้มาดูที่ขันธ์ห้าถ้าเราเข้าใจคำว่าขันธ์ห้าเนี่ย มีพระภิกษุสงฆ์มาถามพระพุทธองค์ว่า ข้าพเจ้าขัดเคืองใจเห็นอันนั้นก็ไม่ชอบเห็นอันนี้ก็ไม่ชอบอย่างเนี้ย มันจะแก้ไขได้อย่างไรเพราะว่าเราไปหมายมั่นยึดมั่นถือมั่นว่า คนอื่นน่ะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ผิดสิ่งที่เราทำนี่มันถูกเราไปหมายมั่นคำว่าถูกคำว่าผิดอย่างเงี้ย มันก็จะหลงสังขารคนนั้นก็เลวคนนี้ก็ดีคนนี้ก็เลวคนนี้ก็ดีถ้าเราไปยินดียินร้ายอยู่อย่างเนี้ย เราก็จะไปรับข้าศึกนั้นเข้ามาเราจะไม่เป็นกลางแต่ถ้าว่าเราสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นอย่างเงี้ย ดีมันก็อาศัยเหตุปัจจัยขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ดีมันอาศัยเหตุปัจจัยขึ้นมันก็ผ่านไปแต่ว่าเรามีระเบียบวินัยที่ยังคงทำอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าให้เธอดูไปที่ขันธ์ห้านั่นแหละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอเห็นว่าสิ่งไหนมันเป็นเธอหรือ ก็ดูไปเรื่อยๆถ้ามันยังขัดเคืองอยู่ก็ดูไปเรื่อยๆดูจนกว่าจะเห็นว่ารูปก็ไม่ใช่เราเวทนาก็ไม่ใช่เราสัญญาก็ไม่ใช่เราสังขารก็ไม่ใช่เราวิญญาณก็ไม่ใช่เรา ดูลงไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันอาศัยอายตนะทั้งหก เราไม่ไปยินดีไม่เป็นยินร้ายกับมันมันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วมันก็ดับ ให้เราทำเหมือนเดิมการที่เราจะได้เป็นพระโสดาบันพระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์มีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ ความละเอียดมันจะไล่ไปตามอันดับอันดับอันดับเปรียบเสมือนดังมหาสมุทร วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์พระที่ท่านปฏิบัติได้มรรคได้ผลก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนให้เราน้อมมาปฏิบัติเราดูที่ขันธ์ห้านั้นไปเรื่อยๆเรารักษาศีลให้มันสมบูรณ์ แล้วเราดูขันธ์ห้าลงไปให้มันละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันละเอียดถึงที่สุดอย่างเงี้ยญาณอย่างรู้มันจะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชามันจะเย็นมันจะเบามันจะสบายมันจะไม่หลงสังขารและมันก็จะไม่หลงโลกนี้อีกต่อไปอยู่กับโลกแต่ไม่หลงโลกอยู่กับโลกแต่ไม่ติดโลกอยู่กับสมมุติไม่ติดสมมุติรอแค่ร่างกายนี้มันแตกสลายลงไปเมื่อไหร่เราก็จะไปอยู่ดินแดนที่เรียกว่านิพพานที่ว่ามีความสุขที่สุด ทุกแม้หน่อยเดียวก็ไม่มี ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ